สบายดี
สบายดี
เออมันคือโจรนะ
สบายดี พี่น้องสบายดีครับสบายดีครับ
หักเนาะ
ผ่านไป ธุระริมโขงพี่น้องครับ
หาเล่นดิ
ถ้าพี่น้องไปหาเด็ดออกกำลังออกกำลังกายหาหลอกพี่น้อง
หาเลาะเนาะ อยู่แต่เฮือนไร
หารอกินน้ำท่อมกันพี่น้อง
ทำทำใจ
หารอกินน้ำท่อมริมโขงกัน
ยามแมลง มีเลยเหรอ
กินน้ำโออิชิ นี่ ร้านก้อนไป ทารันเนาะ
หาเล่นเนาะ
เนี่ย กินแล้วจะได้นอนหลับสบาย เมื่อคืนเนี่ยคือคอยบ่อยฟัง คอยกำลังมาจะตั้งใจนอนดีๆลูกคอยมาตื่นมารอบดึก
มาได้นอนเลยเบิดคืนเลย
บอยนอนน้ำเพลินหมดคืนเลยเพื่อน มื่อนี้ยายนอนเว้นมื่อนี้ จ้าไว้เพิ่นนอนแนวมันแรกเที่ยเดียวไว้เนาะ อันเพิ่นนอนหัวค่ำเนี่ย
ดูลูกกับแม่ตาเอ ลูกกับแม่เด้อพี่น้องสบายดี เออฮันนี่ก็ได้อะ
เออ
อะไรของเธอเป็นอะไร
บอกว่าใจเลย ทายเพิ่นเพิ่นบอกว่าใจ ทายพ่อก็ได้ พาพี่น้องบอกไปก่อน
อืม
อะไรเขาบริทายจะบอก
เออ
นี่แม่ทายทายพ่อไปแล้ว
พี่บ้าครับเนาะ บ้าลงโคกตัวนี้ บ้าบ่พ่อปัวพี่ปัวก็บ่มีเงิน
<laughs> พ่อกับพ่อพี่บ้าแม่กับแม่พ่อเต็ม ลูกก็เลยกระเริ่มบอก
ข่อยเห็นมามาเห่าดอกกินหนึ่ง
เอาอย่าง
มันเห่ามันว่าข่อยอีสะทุนว่าซั่นอ้าโต
แค่จะวางกันเนาะ
หมู อีโซโคอีสะทุนอีโสกปรกว่าซั่นเพิ่นด่าข่อย
อืม
จ้าอีผู้ดีอีผู้งามอีผู้ลากมากดี อีโคตรพ่อบ่โคตรแม่ไม่สั่งสอนว่าซั่น
อืม
พ่อแม่มึงบ่สั่งสอนเพิ่นว่า
อืม
อีสะทุน อีสกปรกอีโสโครก เหรอ แต่กูสิด่ามึงคืนนะบัดนี้อีหน้าด้านอีหน้ามึนมึงนะ อืมอีไร้มารยาทก็คือมึงเพิ่นด่าข่อยอีไร้มารยาทอีไม่มีมารยาทเพิ่นว่า
อืม อืม
เหรอ ถึงฉันไม่มีมารยาทฉันก็ไม่ได้ไปด่ามึงก่อนแต่มึงคนที่มีมารยาทแต่เข้ามาด่ากูก่อนมันหมายความว่าอย่างไร
อืม
ฮะ หมายความว่าแนวใด
หมายความว่า เขาสารเนเรา
แสดงว่าชีวิตกูมีค่าสำหรับมึง
<laughs>
เพราะกูไล่มึงเหมือนหมามึงก็ยังสร้างจีเมลมาเรื่อยๆอืม
ว่าเป็นว่าเฉพาะคนที่เพิ่นวายผู้ข่อยเด้อพี่น้อง
นะ
ยังย้ำในคำเดิม
พี่น้องเพิ่นมาด่าข่อยว่าอีสกปรก
เอฟซีดีๆข่อยก็หักเพิ่นคือเก่า
อีโสโครก อีพ่อแม่ไม่สั่งสอนเพิ่นด่าข่อยแบบนี้นะ
อืม
อ่า ข่อยก็เลยด่ามันไปว่าอีชิงหมามาเกิดอ่าอีไร้มารยาท อีสมบัติผู้ดีไม่มี เรียนมาก็เรียนมาแบบหมาหมาเออ
อืม
ว่าสกูไล่มารยาทแต่กูก็ไม่ได้เสือกไปด่ามึงก่อนนี่ แม่นบ่ ถูกบ่
ใช่แล้วใช่ครับ
กูพูดมานี่ถูกไหมหรือว่ามึงจะปฏิเสธ
ก็ตอบแทนให้ถูกต้อง
ฮะ เออ ถ้าคนไม่มีมารยาทคือมึงนั่นแหละมาด่ากูก่อน เข้าใจบ่ เออ
พี่น้องต้องเข้าใจเด้อพี่น้องว่า เดี๋ยวนี้อันอันผู้มาแนะนำผู้ข่อยนี่ส่วนมากล้วนสิเป็นตั้งแต่โตยงนะแม่เนาะ
มันไม่ได้แนะนำมันด่าฉันว่าฉันสถุน
บ่แนะนำเนาะ
กูก็สถุนสำหรับคนแบบมึงไง
มาแอบแฝง แอบแฝงด่าผู้ข่อยหลายกว่าเลยพี่น้อง
เออ กูจะสถุนสำหรับคนมาแบบสถุน มาแบบไร้มารยาทไม่มีมารยาทแบบมึงน่ะ
อืม
ถ้าคนมาดีกูก็ว่าดีถ้าคนมาสวัสดีค่ะน้องมนอ่ะสวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี อ่ะกูก็จะตอบไปแบบนี้ อ่ะแล้ววันนี้น้องมนทำกับข้าวอร่อยจังเลยขอบคุณค่ะพี่อ่ะกูก็จะไปในทำนองนี้
อืม
อ่าวันนี้น้องมนแต่งตัวสวยอ่ะขอบคุณค่ะพี่อ่า วันนี้น้องมนาน่ารักจังเลยขอบคุณมากๆนะคะคุณป้าอ่ากูก็จะตอบแบบนี้
อืม ใช่คนถามเรามาดีเราก็ต้องตอบคนดี
อ่า แต่มึงมาแบบว่าอีสถุนอีไร้มารยาท อ่ากูก็จะตอบมึงไปว่าอีสัตว์อีชาติชั่วอีสันดานหมา
มึง มึงว่าข่อยมีแต่มึงกับกูเลยบอกมันข่อย
อืม อืมมิแต่มึงไง
ทั้งๆที่ข่อยบ่รู้จักเขา
ไม่รู้ว่าใครสถุนกว่ากันไรพี่น้อง
อืม
ข่อยกับบ่ฮู้คือกัน
บักปัญญาอ่อนไปแล้วบัด
คนเรามาแบบไหนก็ไปแบบนั้นมาดีกูก็ดีกลับมาร้ายกูก็ด่ากลับ ด่าพ่อด่าแม่กูก็ต้องด่าพ่อด่าแม่มึงเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เออ
มาด่าพ่อด่าแม่เราจะให้เราไปชมเขามันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ
อืม
พ่อแม่พี่ว่า
คำว่าสถุนน่ะกูยังไม่รู้จักมึงเลยมึงเป็นใครมึงสร้างกีเมลมาน่ะ
อืม
กูไม่รู้เลยว่ากูไปด่าถูกบังเอิญกูไปด่าถูกต่อมมึงเหรอมึงถึงสร้างเมลมา เห็นสร้างมาทุกวันโดนบล็อกทุกวันกูก็สมเพชพวกมึงจริงนะพวกนี้น่ะ จริงๆแล้วการที่กูบล็อกพวกมึงน่ะคือกูตัดปัญหาคือกูไม่อยากไปพูดด้วยไง
ใช่
ไม่ใช่ว่ากูจะกลัวเหี้ยอะไรหรอก เออแค่คอมเมนต์น่ะกูไม่จะกลัวเหี้ยอะไรหรอก
คือ คือเราไม่อยากเถียงกับคุณนะ
ไม่ต้องมาพูดว่าเดี๋ยวก็ปิวเดี๋ยวก็หายมันธรรมดาของคนไม่อยากคุยกับหมาเข้าใจไหม ที่บล็อกออกไปที่ลบออกไปคือกูไม่อยากคุยกับหมา เวลาหมามันเห่าอย่าเห่ากลับเขาถึงบอกไง เพราะกูไม่ได้ต้องการนั่นแหละสิ่งที่กูไล่พวกมึงเหมือนหมาน่ะคือการกูบล็อกแล้วกูลบ เออทำไมกูถึงบล็อกแล้วทำไมถึงกูลบไม่ต้องว่าไม่ต้องว่าเลยว่ะเอ้ยรับความจริงไม่ได้คือคือความตอแหล พวกมึงน่ะ
ก็คนเราทุกคนก็อยากให้พี่น้องเบิ่งแหละครับเพิ่นเบิ่งด้วยความ
เออ
เพิ่นอยากเบิ่งเพื่อความบันเทิง
ถามว่ากูต้องการคนอวยไหมไม่ต้องอวยหรอกพูดจากันธรรมดานี่แหละ กูว่ามันคนมักย่องปะนั่น เออน้องมอนกินข้าวกับหยังมื้อนี่เฮ็ดหยังกินมื้อนี่เออกูต้องการพูดคุยกันตามปกติไม่รักแต่ก็อย่าซังกันอย่าเกลียดกันนะนะ
อืม
เข้าใจป่ะ
ไม่เบียดเบียนกัน
เออบ่แม่นคือสูเวลากูด่ากลับก็ว่ากูสะทุนปัดพวกเหี้ยพวกมึงสะทุนสิกูได้สะ ด่าโคตรเง่ากูบ่เหลือได้สะ
อืม
สูน่ะคือหยัง คือเทวดาว่าซั่นซะบ่เทวดาส่งมาเกิดบ่หรือว่านรกส่งมาเกิด
<laughs>
<laughs> ฮะ ถามหน่อยเทวดาส่งมาเกิดหรือว่านรกส่งมาเกิดหรือว่าพ่อแม่เหี้ยๆของพวกมึงส่งมาเกิด ฮะ ถามหน่อย เอออีพวกนี่ พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องต้องพูดภาษาหมาหมาพี่น้องเอ้ย เออ เขามาด่ากูก่อนนะแต่พอกูด่ากลับกูสะทุนมาสั่น เออ กูก็คงไม่สะทุนเท่ามึงหรอก อย่างน้อยกูก็ยังมีจรรยาบรรณ ยังมีความคิด ยังมีจิตใต้สำนึกความเป็นคน
อืม
อย่างน้อยกูก็ไม่ไปหาด่าเด็กที่เพิ่งจะเติบโตยังพูดไม่ได้ เออ แค่ด่าพ่อด่าแม่พวกมึงเอ่ยชื่อกูยังไม่รู้เลยชื่อเหี้ยอะไรนามสกุลเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลย
แล้วที่ว่าน้องมะนาวเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกัน
อืม เออ
ทำไมเขาก็โดนคนอื่นมาด่า
อ่าลูกกูก็คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์สัญชาติไทยเชื้อชาติไทย
เออ ถ้าคุณมีจิตใจดีทำไมคุณไม่ปกป้องเด็ก
เออ ผัวกูเหมือนกันคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ใช่
เออ ถ้าพวกมึงสิมาสิทธิแบบเออนี่คือประเทศของกูอ้าวประเทศผัวกูประเทศลูกกูคือกัน
อืม อ่าอันนี้ลูกมาหน้ากับข่อยกับคนไทยคือกัน
เออ
ข่อยเกิดมาจนมาสี่สิบปี
อ่าญาติพี่น้องผัวกูกับคนไทยเบิด
เฮ้ย
อ่า นะ
อืม
กูไม่เห็นว่าพวกกันเขาสิมาเบียดเบียนสุเลย
เนี่ย
พอสุดาสุดาฮอดตระกูลด่าฮอดโคตรเหงาเขาด่าฮอดนามสกุลเขา เอาไปด่าอันซีขอดแตดซีขอดแตดโอ้ยกูจะให้ซีขอดแตดมาเห็นสุดาเด้เนาะ เออตระกูลเขาน่ะ ขี้เดียดสุเด้เนาะ แต่ไม่ได้เครื่องขี้ตีนเขาเด้อด่าตระกูลเขาน่ะ อืมถ้าสู้เห็นบ่ได้สู้สิตะลึง อ่าเห็นว่า ตระกูลเขาเป็นน่ะนะฮะนามสกุลเขานะ แหม นี่แหละความความหัก
อย่างน้อย แต่ละคนก็มีข้าวกินเยอะเนาะ
เออ เขามีเขากินเขามีเฮือนมีซานมีที่ซุกหัวนอนมีไห่มีนาเห็ดเบิดทุกคน
แม่
ก็มีขี่รถขี่มีรถขับกันทุกคน
มีแต่กูนี่แหละขี้ร้าย
เอ้ามิแต่พวกคุณนี่แหละขี่ไล่
<laughs> เออยอมรับ
อ่าถึงขี่ไล่ก็ไม่ได้เดือดร้อนไปได้ล่ะ
อืม
อย่างน้อยก็อยู่บ้านตัวเองกินข้าวเงินตัวเองซื้อ เออ
บ่ได้ไปง่อยบะไลซูอยู่เนาะ
แม่แล้วไม่ได้ขี่ง่อยใส่จานพอสู้กินอีก เอออันนี้กูพูดเรื่องจริงนะรับให้ได้
เฉพาะคนนะไม่ได้ภาพรวมขอย้ำอีก
บ่คอยว่าใส่อีกูมันมาเว่าใส่ข่อยมือนี่แหละ
อืม
มันมาด่าข่อยว่าอีสะทุนอีพ่ออีโคตรพ่อโคตรแม่ประสั่งสอนมาว่าสั่น
อืม
อีหยาบคายอีสกปรกว่าสั่นนะ มึงมาเรียกแงมขากูบอกมึงจะว่ากูสกปรก
โอ้ เออ
มามาเรียกขี้ไข่ขากูบอก <laughs> อะ
อืม
มากินบ่ขี้ไข่ขากูจะขูดไว้ใส่จานใส่กับเขาวมึงกินแทนเขา
พอแล้วเฮาเฮาเว้าม่วนๆพอเฮานะ
เออมึงจะกินบ่บอกกูสกปรกอ่ะ เออ ถ้ากินขี้ไข่ขากูได้กูจึงว่ากูสกปรก อืมอีชาติชั่วเอ้ย อืมกูสิไปสวรรณเขตเด้อมื้อนี้เด้อ
เฮาก็บ่ได้
พ่อกันที่สวรรณเขตนี่เห็นบัด
เฮา อันที่เว้าเฮาก็บ่เคยแกะขี้ดังต่อยเจ้าจักเที่ยเนาะ
อ้าย
เชื่อหาว่าเฮาสกปรก
อันนี้ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆก็เว้าเฉพาะคนเฉพาะคนที่มันมาเม่นเฉพาะครอบครัวข่อยซื่อๆดอก
อืม
ข่อยบ่ได้มีเจตนาเว้าบ่ม่วนดอกจ้าแต่ข่อยก็ตั้งใจอยู่มื้อนี้
อืม
<laughs> ข่อยตั้งใจเว้าเลยแหละข่อยบ่ได้เจตนาแต่ข่อยเว้าเฉพาะคนแต่ข่อยตั้งใจเว้าใส่เฉพาะคน
เห็นว่าเฮาโสโครกก็บ่แม่นว่าเฮาสินั่งใกล้ๆเฮาสิไปหาเอาขี้เถ้าขี้หยังไปเช็ดเขาเจ้า
เฮ้ยขอโทษเด้ออ้วนซื่อๆเด้อกูบ่ได้มีขี้เต่าเด้อ
อืม
เออ
เอาก็ถามเจ้าอีหลีเจ้าเคยเอาขี้เถ้าเช็ดคนเทียบ่
บ่แล้วข่อยบ่มีขี้เต่า
เนาะ
โตข่อยละหอมห่อยๆ
เฮานั่งอยู่นำเพิ่นเฮาบ่แม่นว่าเฮาได้แกะขี้ดังไปเช็ดเขาเจ้าเด้
เห็นว่าขี้ให้น้ำหอมก็มีใส่อยู่ครีมทาผิวก็ซื้ออยู่
อืม
อ่า
เฮาก็อยู่กับเฮา
เอาละพี่น้องเว้าหลายมันสิใจขาดตายซ้ำนี่แหละ
อืม อืมโอเคครับพี่น้อง
อืม